สวัสดีค่ะ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ ช่วงนี้คนส่วนมากเองก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนออนไลน์ หรือว่าการทำงาน work from home นะคะ สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวได้ หรือว่าไปทำกิจกรรมเนี่ยก็มีข้อจำกัด อย่างเช่นการเดินห้าง การไปฟิตเนส หรือว่าการไปสวนสาธารณะอะไรต่างๆนะคะ ในช่วงที่เราต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย หลายๆคนเองเนี่ยก็เจอกับปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวที่พุ่งขึ้นอย่างไม่หยุดนะคะ วันนี้หมอเลยอยากจะมาคุยกันค่ะ เรื่องของภาวะน้ำหนักตัวเกินหรือโรคอ้วนที่เกิดขึ้นจากการที่เราอาจจะกินอาหารในปริมาณที่มากเกินกว่าอัตราที่ใช้ออกไปนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าภาวะน้ำหนักเกินคืออะไร หรือว่าโรคอ้วนคืออะไรนะคะ โรคอ้วนเนี่ยไม่ใช่ดูแค่น้ำหนักเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังต้องดูองค์ประกอบอื่นๆประกอบไปด้วยนะคะ นี่เป็นสมการกันค่ะว่า คำจำกัดความนิยามของคำว่าอ้วนหรือน้ำหนักเกินนะคะ เราจะวัดกันด้วยดัชนีมวลกายหรือ Body Mass Index กันค่ะ ซึ่งสูตรคำนวณเนี่ยก็คือน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสองนะคะ ในคนปกติทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในคนไทยเนี่ย Body Mass Index ที่อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ได้ถือว่าผอมจนเกินไปหรือน้ำหนักเกินจนเกินไปเนี่ยจะอยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเกิน ยี่สิบสี่ ขึ้นไปตรงนี้ก็ต้องเริ่มมีการระวังกันแล้วค่ะว่าเริ่มมีภาวะน้ำหนักตัวเกินกันนะคะ หมอเลยอยากจะมาแนะนำเคล็ดลับกันนะคะว่าในช่วงที่เราเนี่ยไม่ได้ออกไปไหน กิจกรรมที่ทำได้ก็มีได้น้อยแทบไม่ได้เบิร์นพลังงานอะไรเลยเนี่ยเราจะมีเคล็ดลับยังไงที่จะรักษาน้ำหนักตัวไม่ให้พุ่งทะยานขึ้นจนเกินไป มันก็จะกลายเป็นว่าถ้าหลังจากที่เราสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว แล้วเรามีน้ำหนักตัวเกินเนี่ยเราก็อาจจะต้องกลับมาเครียดกับภาวะน้ำหนักตัวเกิน ซึ่งภาวะน้ำหนักตัวเกินนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่มันเกี่ยวกับสุขภาพด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดันโลหิตสูงที่อาจจะตามมา ไขมันในเลือดสูง หรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เคล็ดลับนะคะ ก็คือในช่วงโควิดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยวงจรชีวิตคนมันจะพังไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนที่นอนหลับตื่นไม่เป็นเวลา การกินอาหารยิ่งไม่เป็นเวลาหนักเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดกิจวัตรให้เป็นปกติค่ะ ก็คือกินอาหารให้ครบสามมื้อ เช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะ ส่วนของว่างเนี่ยก็สามารถกินได้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกหน่อยว่าต้องไม่เป็นของที่แบบเป็นของทอดๆมันๆหวานๆอะไรจนเกินไปนะคะ เพราะว่าในความภาวะที่เรามีความเครียดเนี่ยร่างกายเนี่ยจะต้องการน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะคะ บางคนอาจจะกลายเป็นคนที่ติดหวานติดกินไปเลยนะคะ เหมือนพอเครียดมากๆไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยต้องกินนะคะ อย่างเช่นเหมือนคล้ายๆว่าคนที่เวลาเครียดเราต้องไปช้อปปิ้งเพื่อระบายความเครียดนะนะคะ การกินเยอะที่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากความเครียดก็เป็นหนึ่งในวิธีการจัดการแก้ปัญหา แต่ว่าอาจจะนำสู่เรื่องปัญหาเรื่องอื่นๆตามมาได้ นะคะ ข้อที่สองเนี่ยเราต้องมาเริ่มนับจำนวนแคลอรี่ต่อวันกันค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายคนในแต่ละวัยหรือว่าคนแต่ละอาชีพเนี่ยก็ต้องการจำนวนพลังงานแคลอรี่ต่อวันที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างในเพศชายเองเนี่ยจะต้องการจำนวนแคลอรี่ต่อวัน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ถึง สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ ส่วนในเพศหญิงต้องการ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลแคลอรี่นะคะ ถ้าเกิดว่าแคลอรี่มากกว่านี้เนี่ยเราก็จะเป็นที่จะต้องมีการ burn หรือมีการทำอะไรให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหว เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์สมดุลระหว่างปริมาณแคลอรี่ที่เข้ามากับปริมาณแคลอรี่ที่เผาผลาญออกไปค่ะ อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ หลายๆคนเนี่ยกินอาหารโดยที่ไม่ได้ดูว่าปริมาณแคลอรี่ของมันเนี่ยเท่าไหร่นะคะ อาหารบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นแกรนูล่าถึงแม้จะดูมีประโยชน์มากก็จริงเนี่ยแต่อยากให้หัดดูฉลากข้างๆอาหารด้วยนะคะว่าปริมาณพอชั่นหรือสัดส่วนหนึ่งเอ่ออย่างเช่น กี่กรัมมีกี่กิโลแคลอรี่นะคะ เพราะอย่างแกรนูล่าปริมาณแค่เพียงเล็กน้อยเนี่ยจริงๆก็ให้พลังงานได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็พวกขนมหวานของทอดอะไรต่างๆที่มันอร่อยมากๆ อย่างพวกชูครีม ครัวซองไอติมหรืออะไรต่างๆ ที่กินแล้วสดชื่นหัวใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการที่ทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ เป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำยากที่สุดก็คือการออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าอย่างในช่วงโควิดเนี่ยสถานที่ออกกำลังกายได้เนี่ยก็มีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสเองที่เราเคยไปออกเป็นประจำหรือว่าสถานที่วิ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่เราจำเป็นที่จะต้องจัดให้มีการออกกำลังกายอยู่ในตราตารางของชีวิตนะคะ อย่างน้อยเนี่ย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบ นาทีขึ้นไปอะค่ะ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบในการออกกำลังกายอย่างเช่นมา work out ตามแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ หรือบางคนที่เป็นคนที่ชอบการออกกำลังกายร่วมกับคนอื่นนะคะ แนะนำค่ะว่าให้นัดกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยวิดีโอคอลแล้วออกกำลังกายพร้อมๆกันไปเลยค่ะ ตรงนี้มันจะได้สร้างแรงพลังทางบวกเนี่ยช่วยกันส่งเสริมให้ออกกำลังกายกันไปได้นะคะ เพราะออกแค่คนเดียวบางทีมันก็อาจจะขาดแรงจูงใจได้นะคะ หรือบางคนที่เคยใช้บริการเทรนเนอร์เนี่ยก็สามารถใช้บริการเทรนเนอร์ผ่านออนไลน์อย่างเช่นผ่านซูมเพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดก็ยังดูไม่ดีขึ้นนะคะ แต่เราก็ยังต้องคงมีความหวังและเราเนี่ยต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้ถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อโควิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้มีอัตราการรุนแรงของโรคเนี่ยเป็นมากและเพิ่มอัตราการตายได้นะคะ ก็ถ้าใครมีใครมีข้อสงสัย มีอะไรอยากเล่าแชร์เมาส์มอยเนี่ยสามารถส่งมาได้ใน inbox page Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ หมอจะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะสำหรับวันนี้คุยกันเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีอะไรก็ส่งมาได้ใน inbox เลยค่ะ บ๊ายบาย